ต้องลงแล้วเว้ยสองลูก
ลงอ่ะโอ้มันบังคับเลยนะว่า
Moses Morgan will take two at the free throw line.
เฮ้ย
เงียบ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 
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
There was a cut ball
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
with twenty seconds remaining in the fourth quarter.
สามแต้ม สุดท้าย
โอ้โหจับได้ก็น่ารัก
Now the foul call on number eight.
มือนิดเดียวอ่ะ
โอ้ย อย่างนี้โอกาสแพ้แล้ว เขา เลือก
Is the fifth personal foul. Is a foul out for Korea.
เขาเลือกที่จะฟาวเพราะว่าไม่งั้นมันเสียเดียวสามนะฮะ อันนี้เหลือสอง
ลูกโทษมา
อันนี้มาให้ลุ้นยิงลูกโทษเอา
ลูกเมื่อกี้โอ้โหสองลูกไม่ลงเลย ใช่ไหม ถ้ามันลงมันก็นำแล้ว ถ้าลงมันก็นั่นแล้วลูกมันเวียดนาม
Two at the free throw line.
ให้ลงเรา เราก็ไม่
ต้องไม่ลงต้องไม่ลงลูกนี้ต้องไม่ลง
ลง
Yeah.
ลงแล้วไปฟาวมันให้ มันยิงลูกโทษ
He missed both at the free throw line.
โอ้ยแต่ มันเวลามันเหลือน้อยมาก
So the score Korea ninety-one, Thailand ninety.